กำลังกินข้าวสามพ่อลูกค่ะ
สามพ่อลูก
ซีแกมได้อะไรกิน
ข้าวผัดไส้ออก
ผัดไส้กรอกอันนี้กินอะไร
ไอเขาเรียกอะไรข้าวผัดแล้วก็น้ำซุป
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดอะไร
ข้าวผัดปูครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยนะคะ พี่น้องคะวันนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ หลังจากที่เราแสดงที่พัทยาเสร็จนะคะเฮากะพักอยู่พัทยาเพราะว่ามื้ออื่นสิพาผู้นี้ไปเล่นน้ำทะเล
ผ้าใคร ไปผ้าใคร
มาแกมมาจ้ะ
เอา
นี่ไง
นะครับ
มีคนมานอนนำพี่น้อง วันนี้เรานอนมีสามที่นอนเลยนะคะ ขอบคุณแพรวพราวนะคะ แล้วก็พ่อบิ๊กนะคะ เปิดห้องให้นอน
น่านอนนะจ๊ะ
พรุ่งนี้จะไปไหน
ฉันจะไปทะเลจ้า
ไปทำอะไรทะเล
ไปเล่นน้ำจ้ะไปเล่นเค็ม
รู้เลยเคยเล่นเหรอ เคยเล่นไหมทะเล
แล้วก็สิบอกเคยเห็น
ฮะ
ก็สิบอกเคย
จากเดี๋ยวถามเนาะมัน
คือสีน้ำเข้ม เคยซีมเบิงบ่
แกมไปอาทิตย์ละครั้งเดียว
เนี่ย
เคยไปแล้วครั้งเดียว
อาทิตย์อาปีละครั้ง
เออ
เอาไหมใคร
บอสจ้า
อยู่เสือมีลูกพี่น้อง
คน
รีบกินแล้วก็รีบนอนนะ เดี๋ยวแม่จะไป
โนจ้ะ
โนจ้า พรุ่งนี้จะตื่นกี่โมง
เขาให้ออกเที่ยง
ตื่นแต่สามโมงเช้าคุณ
พวก พวกพี่แนนอ่ะพี่แนนพวกพี่แนนอะไรพี่มายอะไรเงี้ยเขาจะตื่นยังไงเขาจะไปถึงเช้าเลยเหรอ
ถึงเช้าเขาก็ตื่นเหมือนเดิมพอถึงเวลาออกเขาก็ต้องออกเหมือนเดิม เพราะว่าโรงแรมเขาให้เราอยู่แค่ถึงเที่ยงลูก มื้ออื่นนี่ตื่นแต่สามโมงเช้า
เดี๋ยวไปเด้อไม่เป็นไร
อาบน้ำแล้วสิหิวข้าวบัดส่วนแม่พาไปกินข้าว
ขับเองเลยค่ะ
พาไปกินข้างล่าง ไปหาที่กินข้างล่าง
เออมันมีข้าวเขาอ่าน
ไปเดินไปเซเว่นหน่อย
มันมีข้าวอยู่
อ๋ออยู่ตรงนี้มีโรงอาหารอยู่นี่นะ
มันมีอะไรมันมีข้าวอาหารอันหายอยู่
มันมีอะไร
เออพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่พาลง
จะไปเล่นน้ำด้วย
เล่นน้ำไหน
เขาว่ายน้ำมันร้อน
สระว่ายน้ำเหรอแต่มันลึกนะ
ไม่เคยเคย
ไปเล่นทะเลทีเดียว
มันเคยแม่เคยเล่นเล่นแล้วเหรอ
ไม่มองแม่มองดูแล้วมันไม่มีสระเด็กแหม
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยลงไปดู ถ้ามันถ้าเล่นได้ค่อยเล่น ถ้าเล่นไม่ได้ก็ไปรอเล่นน้ำทะเลอย่างเดียว คนอยากเล่นทะเลพี่น้อง
เดี๋ยวไหนวะไปไปบ่ เจ้าที่อยู่คอยจะไปหน่อย <coughs> ไปงานบ่ รถรถรถเด้อ
บ่แม่น
ใบไปออกรถ เพราะว่ารถมันติดมากขาขาเข้าพรุ่งนี้
นะคะเราก็กำลังกินข้าวสามพ่อลูกค่ะ
สามพ่อลูก
ซีแกมได้อะไรกิน
เขาขอค่อยออก
ผัดไส้กรอกอันนี้กินอะไร
ไอ้เขาเรียกอะไรข้าวผัดแล้วก็น้ำซุป
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดอะไร
ข้าวผัดปูครับ เป็นสีจืดๆครับมีน้ำปลาเลย ปลาเลยไหม ปลาเลย
กูจริงจังไปเที่ยวอีกแล้วนะจ๊ะ
<laughs> ก็ไปกับพอบีไง หนูไปไหม แม่ไปได้ไหม
ไม่ได้จ้ะ
ยังไปเบื่อ ตัวนอนหาย
มันดึกแล้วจ้ะ
จะนอนหายมีโจร
ไม่จ้ะ
แล้วเธอนอนหายแล้วเขาไปสองคน
ถ้าตื่นมาไม่เห็นใครกันจะเรียกอย่างนี้เลยไอ้อำนวย
<laughs> จะไออำด้วยเหตุอย่าง
เกี่ยวอะไรกับไอ้นนท์
ไอ้อำนวยช่วยได้
อุ้ยหน้าไม่ค่อยหยือเลยนะ
คือใครไอ้หน่วย
ไม่ค่อยหยือก็คือหยือมาก
พ่อ พ่อไม่รู้ใครคือไอ้หน่วย
เพราะว่าเราแสดงเพิ่งเสร็จนะคะแล้วเราก็มานะคะ
บอกพ่อหน่อย
ลมพันพัดตองและตามคลองสระบุรี ดังมาวี วี น้องรอพี่ที่ชื่ออำนวย
อ๋อ
คำลาร้องเนี่ยพี่คำลา
<laughs> พี่คำลาร้องทำไมรู้จักแม่ไม่รู้จักเลยนะว่าต้นตอมันมาจากไหน
อืม
อืมต้นตอมาจากไหนใช่ไหมแม่
แล้วก็เลยต่อ เรากินเรานอน
อุ้ย
ยังไง นี่ยังไงนี่ยังไงลุยเมื่อกี้ยังอาบอยู่เลย
และลมผ่าน
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ พี่น้อง เพราะว่ากินข้าวแล้วแล้วค่ะสิอาบน้ำ
อาบอยู่เหรอ
แล้วก็จะนอน
นะ
แม่อาบอยู่นะ
อืมหนูไม่อาบอ่ะ ไม่อาบก็ไม่อาบตัวนอน
ก่อนมาอาบแล้ว
ก่อนมาอาบแล้ว
ก็แล้วแต่นอนคนละที่อยู่
เจ้าบ่ได้อาบดอกเจ้ากินแล้วนี่เจ้างอยหัวลงเจ้ารับมีซีรี
ก็นอนคนละเตียงอยู่ไงแล้วแต่ แล้วแต่ค่ะน้ำไม่อาบค่ะ นอนคนละที่อยู่แล้ว
ก็ต้องคิดเหมือนกัน
พ่อต้อมก็ไม่อาบค่ะ
พ่อก็อาบ น้ำนอนไม่หลับ
ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วนะคะ นิลุยก็อาบน้ำแล้วแล้วพี่น้อง แล้วก็กำลังจะนอนนะคะ เหมือนแน่จังหน่อยเพราะว่าบ่เปิดไฟทำได้ ไปอาบน้ำ
ยังไม่อาบเดี๋ยวอันนี้เลย ไปฟังมันเกิดให้น้อง
เหมือนแน่จังหน่อยพี่น้อง ลูกชายหลับแล้วนะคะ นอนเฝ้าแม่ เตียงกับสูตรมาติดกันพี่น้อง สูตรมาติดแม่ อยู่ซื่อก็ได้ลูกก็ยังว่า เรานอนกันสามคนนะคะ มีต่อมหน่อยนี่ลุยละกะ ลูกชาย พรุ่งนี้เดี๋ยวจะถ่ายคลิป อ่า น้องไปเล่นน้ำให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นมันสิไปเล่นน้ำทะเล กับไปเล่นน้ำสระว่ายน้ำว่าซั้น จักจั่งใด จะได้ส่ำใด อะไรยังไง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ วันนี้เราก็จะขอนอนพักผ่อนก่อนนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าทำงานมาดึกๆนะคะ น้อง เพราะว่าน้องก็นอนหลับแล้วนะคะ กินแล้วก็นอนพี่น้อง โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตให้ดูนะจ๊ะ พาพาพี่น้องไปเล่นน้ำทะเลเด้อพี่น้อง วันนี้นิลุยไม่ได้ไปไหนค่ะ เพราะว่ามีลูกคุมนะคะ ต่อมน้อยก็เลยสบาย บ่ได้คุมเมีย บ่ได้คิดนำเมีย
อืม
ฮะ
โอ้ยไปก็สิไปแล้วเนาะไปก็ไปตัว
อิหยังก่อ อิหยังก่อ
ไปก็ไปตัวครับมันจะหนูใส่เหียด
หมายถึงว่ามีผู้มาคุมก็เลยบ่ได้
อืมสบายมาเลยเว้ย
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรานอนก่อนนะคะ ฝันดีนะคะพี่น้องคะ
ไปกันนะ
สิลุกเวอร์ขึ้น อย่าไปหยอกลูกสิตื่น
โอ้ยไปเที่ยวกัน
นะคะ
โอ้น่ารักดีนะ
หลับแล้วเนาะ อยากนอนตาเสือบๆไปกินข้าว
คือหุ่มผักหุ่มแห้งเราหุ่มไปเลย ไปหยอกนั่งรับอีก